สวัสดีครับ FC ช่องอีสานบ้านเฮา Channel ทุกคนทุกท่านครับ ผ่านไป 10 มื้อแล้วครับบัดนี้ มิ่มฮังที่เบิ่งไว้ ตัวนี้ก็เริ่มเป็นฮังแล้วครับ ก็เลยว่าสิมาลองอันเอาเบิ่งครับ ตีมิ่มครับมื้อนี้ บ่รู้ว่ามันสิมีหัวน้ำบ่ครับ ดูจากสายตาก็เป็นฮังแล้วครับ ใหญ่เติบอยู่ นี่ครับ เห็นบ่ครับ อยู่ตรงกลางๆ จอครับผม นะครับ บัดนี้เฮาก็ไปลุยกันเลยครับ อยู่ต้นบักขามต้นเก่าแล้วครับ ถ้าผู้ใดที่ยังบ่ทันลืม ยังจำคลิปที่แล้วได้ครับ ช่วงแรกๆ มันก็เพิ่งมาก่อครับ มื้อนี้ก็เริ่มใหญ่ขึ้นแล้ว ไปครับ ก็ลุยกันเลยครับพี่น้อง ครับ บัดนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นมาได้ครึ่งทางแล้วครับ อยู่ปลายยอดเลยครับ เป็นตามีบ่น้อยเนาะ เฮ้ย มันเป็นตาคือบ่ล่ะพี่น้อง คือเป็นจั่งซี้ ไปครับ เฮาไปเบิ่งใกล้ๆ ครับ เป็นฮังไปเนาะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจุดควันเบิ่ง เป่าควันใส่เบิ่งก่อนครับ ว่ามันจะเป็นฮังบ่ ถ้าบ่เป็นก็เอาไว้หม่องเก่านี่แหละครับ เดี๋ยวมื้อหลังค่อยมาเอาใหม่ เอาครับ บัดนี้เดี๋ยวเราไปลองเป่าควันใส่เบิ่งครับ นี่ครับ อุปกรณ์ของเราก็ใส่กาบบักพร้าวคือเก่าล่ะครับ กาบบักพร้าวจุดให้มันเกิดควันครับ เป่าควันใส่มิ่มให้มันตื่นตัวครับ ให้มันหด บ่ให้มันมาตอดเราครับ นี่ เบิ่งครับ มีหัวน้ำบ่ครับ ครับ ค่อยๆ เป่าควันใส่ครับ โอ้ พี่น้อง หัวน้ำบ่มีครับ มิ่มเบิด เบิดฤดูกาลแล้วครับ ฮังสุดท้ายครับนี่ หมดฤดูกาลแล้ว <laughs> โอ้ มิด นี่ครับ หัวน้ำบ่มีเลยครับ ว่างเปล่า มันบ่สร้างหัวน้ำแล้วครับ มันเฮ็ดแต่ฮังมัน สร้างลูกซื่อๆ ครับ ครับแม่เกาะอย่างหลายเด้ครับรังนี่ ปล่อยไว้10 มื้อหนึ่ง คราวเดียวเป็นรังเลย มิ้มมันอยู่ เกาะบ่โดนครับ อย่างต่ำก็10 มื้อ15 มื้อครับ นี่ครับบ่มีหัวน้ำก็สิเอารังนี่แหละครับ เดี๋ยวสิเคลียร์แม่ออกให้เบิ่งครับนี่ครับ โอ้แม่มันถืกควันแล้วมันหดติดแน่นเลยครับ ครับพี่น้องผู้ใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับ เป็นกำลังใจครับ อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อพี่น้อง นี่ครับเคลียร์แม่ออกเบิ่งครับนี่โอ้หางขาวๆเลยครับ ส่ำนี้กำลังกินแซ่บครับนี่ หางนี้ก็ดุๆจักหน่อยครับหายๆหน่อยหนึ่ง โอ้ครับหม้องตรงกลางนี่มันเริ่มออกแล้วครับ มันเริ่มแก่แล้วช่วงตรงกลาง ถอดออกหน่อยหนึ่งแล้วครับ ครับเดี๋ยวเบิ่งอีกครั้งหนึ่งครับฝั่งทางนี้บ่ทันได้จุดควันใส่ ครับแม่มันเข้ามาเกาะไวไปครับเป่าควันใส่แป๊บเดียว มาเกาะอีกเต็มคือเก่าอยู่ ต้องใช้ควันเรื่อยๆครับให้มันเมา หายครับมิ้มรังนี่ นะครับเดี๋ยวตัดแต่งกิ่งออกก่อนครับ ง่าที่มันขวางทาง สิได้เบิ่งแบบชัดๆครับพี่น้อง10 มื้อ15 มื้อนี่คือสิออกคัก โอ้เสียดายครับพี่น้องหัวน้ำบ่มีเนาะ ถ้าแม่นช่วงเดือน5เดือนเมษามีนาเมษานี่หัวน้ำบักอย่างใหญ่เลยครับ เอาครับเคลียร์แม่ออก ให้เบิ่งกันเบิ่งรังกันชัดๆครับ ควันก็ต้องเป่าใส่เรื่อยๆแหละครับ ให้มันเมาดีๆ ค่อยๆเคลียร์ครับเบาๆมือเบาๆ <laughs> เรียบร้อยครับนี่ครับ รังอย่างงามเลยครับนี่ รังอย่างงามแต่ว่าเสียอย่างเดียวหัวน้ำบ่มี <laughs> ก็เสียดายอยู่ครับ รังสุดท้ายแล้ว เบิดรังนี้ก็คือสิบ่ได้ มาถ่ายคลิปหามิ้มให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกดอกครับบัดนี้ <laughs> เบิดฤดูกาลแล้ว ครับ เคลียร์ออกแป๊บเดียวมันก็มาเกาะคือเก่าครับไวขนาดเลย เอาครับบัดนี้ตัดครับ สิได้ตัดแล้ว ปล่อยไว้โดนบ่ได้ครับเดี๋ยวมัน สิตอด ครับ ก่อนตัดก็อูดควันอีกจักหน่อยครับ อันนี้ง่าบักขามครับ ง่าใหญ่เติบอยู่ ตัดเสร็จจั่งค่อยเคลียร์ออก แม่ออกใหม่ครับ เทิงตัดเทิงเป่าควันใส่ <laughs> เรียบร้อยครับ มาแล้วครับพี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย ฮังงามๆ เลยครับ สั่นไปสั่นมา อันด่างมันก็สิขาดแล้ว <laughs> โอ้ แม่มันเกาะแน่นโพด พู้นล่ะครับ เกาะเต็ม โอ้ แม่ก็หลายแฮง นี่ เรียบร้อยครับพี่น้อง ครับ เดี๋ยวหนีบออกก่อน หนีบง่าไม้ออกอีกครับ มันก็สิได้ถือง่ายๆ ครับ กรรไกรก็บ่ดีปานใดพี่น้อง เริ่มสิฮ้างแล้วล่ะ เรียบร้อยครับ ขาวๆ เลยครับนี่ สวยครับฮังนี่ ถือว่าโอเคอยู่ เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แบบครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันทางล่างครับ นี่ลงมาแล้วครับ ลงจากต้นไม้แล้วเรียบร้อย รังงามๆ
นี่ล่ะ มันมีหัวหน้า
นะครับผม ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ รังสุดท้ายของปี 66
เออ
ขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ สุดท้ายแล้วครับพี่น้อง ฮังนี่